สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เม้งเล่นเกมครับ ขอนำเพื่อนๆเข้าสู่การจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ผ่านระบบ เอ ไอ เอฟ ซี ยี่สิบสี่ ใน PlayStation ห้า ครับ วันนี้เป็นการพบกันระหว่าง แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด พบกับ AFC บอร์นมัธก่อนที่จะไปรับชมนั้นฝากเพื่อนๆที่ติดตามช่องเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเรา ทำคลิปต่อไปครับ แล้วก็เป็นการจำลองแมตช์ขึ้นมาให้เพื่อนๆรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม มาดูบรรยากาศในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดฮะ วันนี้เพื่อไม่การเสียเวลาครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันเป็นฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เคบอลบุกจากซ้ายไปขวา วันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาในชุดสีแดงครับ ส่วน AFC บอร์นมัธมาในชุดสี ขาวดำ เอ่อขอไปครับเหลืองเหลืองดำเริ่มเกมเกมมาเป็นฝั่งแมนยูครับจังหวะนี้ในกรอบเขตโทษมาซีเยลลุดเข้าไปโอ้โห เป่าฟาวย้อนหลังเปล่าใบเหลืองแรกครับ โจลอดวิล รายชื่อ line up รอด้านล่างนะฮะ จังหวะนี้เริ่มเกมมาเป็นฝั่งแมนยูครับ ได้บุกแล้วก็ได้ยิงฮะ อ้าวบอลไปติดหรือเปล่าเป็นลูกเตะมุม เอฟ ซี ที่ติดตามช่องของเราคู่นี้เชียร์ทีมไหนคอมเมนต์กันเข้ามาครับ ลูกเตะมุมจากบรูโน่เปิดเข้าไป ผู้รักษาประตูเนโต้ออกมาตัดบอลไม่ได้ จังหวะเมื่อสักครู่ของมาเซียครับยิง ไม่ทราบยิงออกแล้วยิง ไปตรงตัวผู้รักษาประตู เปิดขึ้นมา เป็นแมนเชสเตอร์จะมงกันไปเก็บบอลได้ที่โซเลนเก้ เอฟ ซี บอร์นมัธ โซเลนเก้ รอเพื่อนเติม มาแล้วครับ ทางซ้าย ออกมาที่คิสซี่คิสตี้หน้าก็ในกรอบประตูลงลงแปะเท้าขวาลูกนี้เรียบร้อยครับทีมเยือนนะ โอกาสแรกยิงขึ้นนำไปแล้วครับ แมนเชสเตอร์จะศูนย์บอร์นมัธ หนึ่งครับ โอ้โอกาสแรกแมนยูไม่ได้ครับ บอร์นมัธมาโอกาสแรกได้ประตู ขึ้นนำไปแล้วครับ มาดูภาพช้าฮะจังหวะนี้ฝั่งซ้ายครับเอาหายแม็กควาย แม็กควายหายคริสตี้แปะเท้าขวาผ่านมือโอโนน่าเข้าไปครับโล่งๆจังหวะนี้ บอลมัดมาขึ้นนำแมนยูแล้วครับ เบอร์สิบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดศูนย์ เอ เอฟ ซี บอร์นมัธหนึ่ง ไม่เป็นไรครับสำหรับ เอฟ ซี แมนยู ยังมีเวลาครับ ยังมีเวลาให้ตีเสมอและแซงนำได้ มาดูกันต่อมาลุ้นกันต่อย้ำนะครับเป็นการจำลองแมตช์ขึ้นมาให้เพื่อนๆรับชมผู้ความบันเทิงเท่านั้น และภาคบอลบรรยาย เสียงบรรยายจากเม้งเพเกมครับ ไคเวตออกมาที่โซเลงเก้อีกครั้งครับคริสตี้ฝั่งซ้ายมุมเดิมจังหวะนี้ยิงติดโอนาน่าเคลียร์ออกมาก่อนแมนยู แบ็กซ้าย บอลอยู่ที่บอลมัส ตรงกลาง ฟิลิปออกมาที่คิตตี้ครั้งฝั่งขวาเติมมาจังหวะนี้ยิงเรียบร้อยครับสองประศูนย์ประตูต่อสองครับ ปีกขวาของบอลสมัตครับชื่ออะไรเบอร์สิบเจ็ด เบอร์สิบเจ็ดยิงให้บอลมัดขึ้นนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับศูนย์ประตูต่อสอง โอ้โหกองจับมาที่โอนาน่าครับ
Here's the replay, and it's a nice
มาดูภาพช้าครับ
to split the defence.
เป็นทางเลยครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาเจาะซ้ายขวาลูกนี้ยิง
Never in doubt.
บอลตรงตาข่ายครับจับเบอร์สิบหกครับขออภัยทาวิล ทาเวลอะไรนี่ครับเบอร์สิบหก โอ้โห เซนเตอร์ลินเลิฟกับแม็กควาย วันนี้ยืน พื้นที่ช่องว่างเต็มเลยครับ ทาวเนียครับ แมนเชสเตอร์จะศูนย์บอลมัดสอง ผ่านมาไม่ถึงสิบห้านาทีครับโดนแล้วสองลูก คิดเจลิเซนจ่ายมาทะลุช่องอเลฮันโดกานาโชจี้ไปอเลฮันโดอเลฮันโดยิงมั่งติดซุปเปอร์เซฟเนโตโอ้โหโอกาสมีครับแต่ไม่ได้ประตู แมนยูมีโอกาสนะ จากจังหวะเมื่อสักครู่อเลฮันโดกานาโชยิงไปติดเนโตครับเคลียร์ขึ้นมา ตรงกลาง คิตตี้บอลเข้าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอเลฮันโดกานาโชฝั่งซ้ายอเลฮันโดรอเพื่อนเติม เติมมาแล้วไม่เติมจะกระชากไปเองฝั่งซ้ายอเลฮันโดอเลฮันโดอเลฮันโดเปิดไปไหนมาคัตแรดฟอร์ดกระโดดยิงจังหวะนี้ไกลเกินไปครับ บอลตรงตัวเนโต้เคลียร์ขึ้นมา เก็บบอลได้ครับ คาลูวิทคาลูวิทออกนี่โซนเก้โซนเก้กระชากไม่ผ่านเฮนรี่แม็กไกว ดาโลมาเก็บบอลจังหวะสอง เลี้ยงผ่านหน้าปลักประตูไป ดาโล เดียโก้เดียโก้เดียโก้ดาโลเอาล็อกโดนเสียบไม่ฟาวบอลเข้าทางมาเชียว มาเชียวออกที่แม็กทอมแม็กทอมจ่ายมาที่บูโน่ไฟเดส บูโน่จ่ายทะลุช่องมาให้มาคัตแรดฟอร์ดฝั่งขวามาคัตแรดฟอร์ดล็อกจ่ายให้มาเชียวไม่ถึงครับติดผู้เล่นบอลมัดออกที่ทาวเนีย ทาวเนีย ทาวเนียโดนอีกเล็กเส้นบีบ ออกมาได้ฝั่งซ้าย บิลลิง ฟิลิปฟิลิปบิลลิง มันเป็นของบอลบอลบอลมัดนะครับผม บุกใส่แมนยูจังหวะนี้ชาเวเนียอีกครั้งมุมเดิม ชาเวเนียย้อนกลับมาโซเลนเกยิงลูกนี้สามประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห go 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 เล่นอะไรกันครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ครึ่งแรกไม่ถึงสามสิบนาทีโดนไปสามลูกแล้วครับ เกิดอะไรขึ้นครับเกมนี้ ไม่น่าเชื่อครับ
Well, here's the replay, and he shows great awareness
โอ้โห กองหลังกองกลางเอาไม่อยู่ครับเตะในบ้านด้วยโซนเก้ยิงจังหวะนี้ผ่านมือโนน่าบินครับ
All he has to do is make the right connection to really control.
หมด สิทธิ์ฮะ แฮร์รี่แม็กควายไปบังโอนาน่าด้วย แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดศูนย์ AFC บอร์นมัธสามครับ ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับเกมนี้โดนไปแล้วครับสามลูก แมนยู ย้ำนะครับเป็นการจำลองแมตช์ขึ้นมาให้เพื่อนรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีผลส่งกระทบต่อสถานการณ์จริงครับ หากผิดพลาดก็ขออภัยด้วย ออกนักออกชื่อนักเตะคนไหน ภาคนักเตะ ชื่อนักเตะคนไหนไม่ถูกขออภัยด้วยครับผมชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องยูทูบเม้งเล่นเกมจังหวะจังหวะนี้มาอีกแล้วครับบอลมัดยิงลูกนี้ข้ามคาน ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงสามสิบนาที แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดศูนย์บอร์นมัธสาม จังหวะนี้จบเมืองเท่านี้หรือเปล่าใช่ไหมเบอร์สิบหก ลูกเกมของ เอริกเทนฮากลูกทีมของเอริกเทนฮากต้องทำอะไรสักอย่างครับ ต้องมีการแก้เกม ทีมแม็กทอม ย้อนกลับมาเฮลิแม็กไกว ดิโกดาโล มาเซียว มาเซียวรอเพื่อนจ่ายติดโอ้โหซาบัต ซาบาเลนยี่ ซาบันยี่ แบ็กซ้าย เติมมันมาในกรอบเขตโทษอีกแล้วครับโซเลนเก้ยิงโอ้โหสี่ประตูต่อศูนย์ครับครึ่งแรก ยังไม่จบด้วย แมนเชสเตอร์ศูนย์บอร์นมัธสี่ เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นกับเกมนี้ครับเกมรับของแมนยูมาดูภาพช้าครับบุกทางฝั่งซ้ายซ้ายกันแล้วขวากันแล้วลั่วหมดทั้งทีม และยิงลูกนี้ ปัดไม่อยู่ครับโอนาน่า
The end of it, which he does so
มาดูภาพช้าจาก เอฟ ซี ยี่สิบสี่ ใน PlayStation ห้า ปัดแล้วครับมือแทบหัก ปัดไม่อยู่ครับลูกนี้ ข้าดีใจครับชี้ไปบนฟ้าครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดศูนย์ เอฟ ซี บอร์นมัธสี่ครับ จากโซเลนเก้ เอาเริ่มกันใหม่กับเวลาที่เหลือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่คริสเตียนเล็กเซน อเลโดกานาโชกานาโช กานาโชพาขึ้นมาโอกาสก็มีนะครับโอกาสเปิดโอ้โหเนโต้ออกมาตัดบอล ทางลูกเกมของแมนยูก็มีโอกาสยิงนะครับแต่ไม่คมพอ บอลมัดบุกมาที่เป็นประตูครับสี่ลูกสี่จังหวะ บอลอยู่ตรงกลางเบอร์สิบเก้า ออกมาที่โซนเก้ จะหายทะลุช่องไหมครับเบอร์สาม เบอร์สามคืออะไรครับ ให้ผ่านลินเลิฟเปิดขึ้นมาลินเลิฟ มาเซียมงย้อนกลับมาที่แม็กทอมสวนกลับของแมนยูมาที่มาคัสแรชฟอร์ดฝั่งขวากระชากไปแล้วครับมาคัสแรชฟอร์ดต้องตีเสมอก่อนลูกแรกมาคัสมาคัสจี้ไปมาคัสมาคัสมาคัสยิงโอ้โห จะเลี้ยงไปไหนครับไม่ยิงแต่ทีแรก
Not. He's got to at least
ว่าจะได้ยิงก็ผู้เล่นบอลมัดมา
save.
ตั้งรับกันหมดแล้วฮะ มุมไม่มีแล้วก็ด้วย บอลอยู่ที่บอลมัด คริสตี้ กระชากมือครับคริสตี้คริสตี้คริสตี้ในกรอบโทษจี้ไปจี้ไปดวงแม็กไวยิงติดบอลเข้าทางดิโกดาโลสวนกลับไหม ทดเวลาครึ่งแรกสองนาทีครับนี่มาเชียว กิเตียนเล็กเส้นออกมาที่กานาโชมาเชียวสวนมาที่ลุกชอเติมครับลุกชอกระชากมาในกรอบเขตโทษในกรอบเขตโทษลุกชอลุกชอลุกชอยิงเองครับเรียบร้อยหนึ่งประตูต่อสี่ก่อนหมดเวลาครึ่งแรกครับตีตื้นขึ้นมาหนึ่งลูก
Still fight left in them.
แบ็กซ้ายครับ เติมเกมลุกขึ้นมาได้ประตูครับจังหวะนี้
Well, if we look at this again, what a ball this is.
มาดูภาพ ช้าครับ
The weight of pass is just right to set up the opportunity.
กระชากมา แล้วก็ ยิงด้วยเท้าขวาผ่าน มือเนโต้เข้าไป
And it's a brilliant finish. He strikes through the ball.
ยิงมุมกว้างนะจังหวะนี้
The no chance. It's a superb finish.
แมนเชสเตอร์เจ็ดหนึ่ง เอฟซีบอร์นมัธสี่ครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบครึ่งแรกครับสี่สิบห้านาทีไปรอรับชมครึ่งหลังกันต่อ
Well, we've seen a top player at the top of his game up to now. It's been a performance of the highest quality.
Yeah, it was an incredible performance. Clearly the difference between the two sides. He's causing that back line so many problems. He'll no doubt be desperate to score a hat-trick now, though.
ขอต้อนรับเข้าสู่ครึ่งหลังครับการจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ ผ่านระบบ เอ ไอ เอฟ ซี ยี่สิบสี่ ใน PlayStation ห้า วันนี้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดพบกับ เอ เอฟ ซี บอร์นมัธจากครึ่งแรกแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดหนึ่ง เอ เอฟ ซี บอร์นมัธสี่ครับจังหวะนี้เริ่มเกมมามาอีกแล้วครับทาเวอร์เนียในกรอบเขตโทษตอกส้นมาให้โซเลนเก้ยิงโอ้โห ยิงเป็นเข้าครับโซเลนเก้ โอกาสสามครั้งสามประตูครับ โอ้โหพักครึ่งแรกนึกว่าไปแก้เกมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเละกว่าเดิมครับ มาดูภาพช้าหลุดมา
We've got
เริ่มเกมมาไม่ถึงกี่นาทีครับตอกส้นแล้วก็ยิงด้วยเท้าซ้ายลูกนี้แม็กควายไปบังโอนาน่าอีกแล้ว
good to get on the end of it, and it's a simple finish in the end.
หมดสิทธิ์นะครับยิงแบบนี้โล่งๆ ท่าดีใจท่าเดิมครับโซลิงเก้ แมนเชสเตอร์เจ็ดหนึ่งเอฟซีบอร์นมัธห้าครับ นี่เตะบอลหรือตีกอล์ฟครับเนี่ย แมนเชสเตอร์เจ็ดพาบอลมา บูโน่ออกที่มาคัตเลฟอร์ดย้อนกลับมามิเชลเล่นวันทูมาคัตเลฟอร์ดมาคัตจี้ไปมาคัตในกรอบโทษมาคัต มาคัตเลฟอร์ดมาคัตยิงนึกจะยิงก็ยิงฮะ เอ ไอ ครับเป็นเล่นเล่นระบบ อะไรเลย จำลองแมตช์ผ่านระบบ เอ ไอ ครับจังหวะนี้ บอลมัดมาแล้วครับ เบอร์สิบเก้ามามุมเดิมที่เดิมในกรอบโทษเจอกับแม็กไกว นักกอล์ฟโทษ มิลลิงออกที่คิสซี่ คิสซี่ยิง ไม่ผ่านดาโลดาโลตักมาที่มาคาร์เลฟอร์ดสวนกลับบูโน่ กัปตันบูโน่ย้อนกลับมาดีโกดาโล ดาโลออกเลี้ยงไปติด บูลิเวอร์อะไรชื่ออะไร เปิดมาอีกแล้วยิงโอ้โห จากตะวัดยิงลูกนี้ครับ ของโซเลนเก้ มาดูภาพช้าครับแต่เข้านี่สวยงามมากเลยโอ้โห จัดท่าทางได้สวยครับ เอาตั้งเตะขึ้นมาครับโอนาน่า นิเลิฟชอ เลยดูการโชเราโชจ่ายมาที่คริสเตียนเล็กเซนจ่ายทะลุช่องมามาเชียว มาเชียวกระชากไปมาเชียวในกองโทษจี้ไปจี้ไปจี้ไปแล้วก็ยิงลูกดีโอ้โห โอกาสมีครับแต่ยิงข้ามคาน อันนี้มาเชียวมาดูภาพช้าโล่งๆลูกนี้ปั่นเท้าขวาข้ามไปไหนครับนั่น บอลข้ามคานครับ โอ้โหภาพ คมชัดจาก เอฟ ซี ยี่สิบสี่ครับ ไม่ได้ประตูตีตื้นขึ้นมาฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โอกาสโล่งๆครับเป็นลูกตั้งเตะของบอลมัดโดยเนโต้ เพื่อนที่รับชมอยู่ก็อย่าลืมครับฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube เม้งเล่นเกม แล้วก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับคู่นี้ คู่นี้เชียร์ทีมไหนคอมเมนต์พูดคุยเข้ามาได้ครับ มาอีกแล้วครับบอลมัด ฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มาผ่านแม็กควาย แม็กควายผ่านไปแล้วหกสิบนาทีครับ สกอร์หนึ่งประตูต่อห้า หนึ่งประตูต่อห้านี่แมนยูหนึ่งนะครับบอลมัดห้านะ ขอย้ำนะครับเป็นการจำลองแมตช์ขึ้นมาให้เพื่อนรับชมผู้ความบันเทิงเท่านั้นไม่มีผลส่งกระทบต่อสถานการณ์จริงครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยมาดูกันต่อ ดาโล เวลายังไม่หมดอย่าเพิ่งยอมแพ้ครับแมนยูผมมีมาเซียว การปรับตัวยังไม่มีการเปลี่ยนตัวสองทีมจ่ายมาโอ้โหจ่ายลึกเกินไป เทวเนียของทีซิตี้
They could get caught out on the break here.
ฟิลิปบิลลิง เอาเนี่ยครับบอกส้นมาให้ที่รถเวล รถเวลจ่ายมาฝั่งขวาโซลิเก้ตอกส้น อารอน จะเลี้ยงไม่ผ่านนี่เลิฟครับออกมาที่แม็กไกว บอลที่บูโน่
Scott McTominay.
แม็กทอม จ่ายไม่ผ่านครับติด บอลบอลของบอลมัดมาแล้วครับฝั่งซ้าย
Nicely played.
ในกรอบเขตโทษคริสตี้ยิงติดลินเดเลิฟเป็นลูกเตะมุม มีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าจังหวะนี้ เปลี่ยนตัวครับมาคาร์ดฟอร์ดออกส่ง ลาสมุดฮอยลุนมาส่วนบอลมัดครับลอดเวลออก ส่งให้มาครับ เคลลี่ลงมา ลุ้นลูกเตะมุมอะ
And it's a short corner.
เย็นสั้น จีมาปากกระโทษ
Billing.
ฟิลิป มาเชียวตัดบอลได้ บอลมาเข้าทางเซนซี่
Allowed to go a long way with this.
เซน ซี่ เซนซี่อีกครั้ง ลินเดเลิฟบังทางไว้บอลมาที่โอนาน่า โอนาน่าตักขึ้นมาเปิดยาวขึ้นมา ไม่มีกองหน้าเก็บบอลได้ครับจังหวะนี้เป็นบอลของบอลมัด คริสซี่ในกรอบเขตโทษยิงติดเอาโอนาน่าเซฟออกไปครับ
Expected anything else.
เปลี่ยนตัวฮะ โดมินิกโซนเก้ออก ส่ง คิฟเฟอร์มอลลงมา กับเวลาเวลาที่เหลือกับสกอร์นี้ครับคิดว่าน่าจะ ไม่มีปัญหาครับสกอร์นี้ หนึ่งประตูต่อห้าครับเหลือเชื่อครับ เคลลี่
Just to let you know, the club
เคลลี่ครับ
is open after today's game.
มอ มอไม่ผ่านนี่เลิฟบอลเข้าทางลูกชอจ่ายมาอันที่เลนเกโชโอ้โหจ่ายกันไม่แม่นครับ ลูกเกมของแมนยู
Philip Billing.
มีการแก้เกมก็ส่งลาสมุดฮอยลุนมาไปเล่นตำแหน่งไหนไม่ทราบนะ ช่วงนี้บอลบอลมัดอีกครั้ง บอลมัด
Tighter here.
เจอไม้ไกว ผ่านไหมไม่ผ่าน
Tidied up and
ฝั่งขวาดาโลผมที่บูโน่ บูโน่จ่ายมาที่ดิโกดาโลสวนกลับมาที่ลาสมุดฮอยลุน โอ้โห จ่ายแต่ละคนครับ นักเตะแมนยู ไม่แม่นกันเลยครับออมที่ครับพี่มอเฟพี่มอกระชากย้อนกลับมาเธอวันนี้ยิงติดซุปเปอร์เซฟโอนาน่าบอลออกหลังเป็นลูกเตะมุม เกมนี้นักผู้เล่นแมนยูครับจ่ายบอล พลาดกันหมดนะมีการเปลี่ยนตัวครับ เซเมนโยลงมาคริสตี้ออกเบอร์สิบฮะ เป็นซันเลยเปิดยาวครับ เป็นซันนะจังหวะนี้เทาเนียเทาเนียล็อกไม่ผ่านบูโน่บูโน่กระชากมาบอลมาเข้าทางบอลมัด ครับมอมอครับเฟิร์นมอย้อนไม่ได้บอลมาเข้าทาง แมนยูแฮร์รี่แม็กไกว เวลาจะหมดแล้วครับบูโน่ จิมมาเชียลลาสมุดฮอยลุนลาสมุด ลาสมุดเลี้ยงบอลรอเพื่อนเติมแล้วก็เสียบอลครับจังหวะนี้ เล่นเองไปไม่รอดฮะ
Good amount of freedom here.
บอลมัดสวนกลับมาฝั่งซ้ายที่มอ จังหวะฟาวครับลูกฟรีคิกของ เอฟ ซี บอลมัส มีการเปลี่ยนตัวครับเบอร์เจ็ดออกเอ้ยเบอร์เจ็ดเข้าเบอร์แปดออกครับ ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งเมสันเมาส์ลงมา
Mason Mount.
ลูกฟรีคิกครับบิลลี่ เท้าซ้ายเปิดหรือยิงโอ้โหจังหวะนี้คิดว่ายิงนะ งัดใต้บอลมานะครับบอลออกหลังไป
He's got to put that in the
ไปลูกตั้งเตะขึ้นมา
let alone get on the end of it. He's wasted a decent chance there.
มาดูบรรยากาศฝนตกในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับ ภาพคมชัดจาก เอฟ ซี ยี่สิบสี่ ใน PlayStation ห้า ครับ เกมนี้รับชมผู้ความบันเทิงเท่านั้นนะไม่มีผลส่งกระทบต่อสถานการณ์จริงครับ ดูครับเกมของแมนยูขึ้นเกมไม่ได้ฮะเสียบอลอีกแล้ว
Good. Now what comes next?
เอาที่ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายบอลมัด มอยครั้งมอยครั้งมอ ที่ฟิลิปบิลลิงเว้นวันทูกับทาวเวอร์เนี่ยยิงลูกนี้เรียบร้อยครับแฮตทริกหรือเปล่า แฮตทริกสองคนแล้วครับ น่าจะแฮตทริกแฮตทริกสองคนครับเกมนี้ทางด้านบอลมัสทาวเวอร์เนียเบอร์สิบหกครับ
Well, here
โอ้โหไม่มีกระจิตกระใจเล่นกันแล้วฮะทางผู้เล่นแมนยู
overthink it.
ลงโล่งครับจังหวะนี้โอนาน่าก็
It home.
ไม่รู้จะพุ่งไปยังไงครับ โล่งๆขนาดนี้ยิงเต็มข้อครับบอลทะลุ แทบทะลุตาข่าย แต่ตัวโมดีใจต่อหน้าแฟนๆตัวเองครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่ง เอฟซีบอร์นมัธหกครับ
Time perhaps, or maybe not, as they continue to dominate.
หนึ่งนาทีเศษก่อนหมดเวลา
Mount.
เมสันเมา เมา ทำที่มาเชียว
Martial.
คริสเตียนเล็กเช่นคริสเตียน ไม่ผ่าน มาอีกครั้งครับ เซเมนโยทีมอทดเวลาห้านาทีครับครึ่งหลัง ทดเวลากี่นาทีก็ไม่มีประโยชน์แล้วก็กับสกอร์นี้ ตามหลังอยู่ห้าลูกครับเจ้าบ้าน ให้ทีมเยือนยิงไป หกหนึ่ง ครับ มาอีกแล้วครับทาวเวอร์นีทาวเวอร์เนียยิงเป็นเข้าครับโอ้โห เละเป็นโจครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เตะในบ้านตัวเองครับเล่นอะไรกันครับนี่ วิ่งมาดีใจกับผู้จัดการทีมฮะ มาดูภาพช้าครับโอ้โหให้แอนดินเดเลิฟแม็กควายลุกชอแม็กโท
The
ยืนดูบอลครับไม่
and then what a finish too.
วิ่งไปแย่งบอล
Power on it.
เปิดโอกาสให้ผู้เล่นบอลมัดยิงโล่งๆผ่านมือโอนาน่าเข้าไปครับ จังหวะนี้ช่วงทดเวลา
Goal for Bournemouth,
เกมนี้
number sixteen, Marcus Tavernier.
เละครับ แมนเชสเตอร์เจ็ดหนึ่งบอลมัดเจ็ดครับ นี่เตะบอลแล้วตีกอล์ฟเนี่ย ทดเวลาไปแล้วสี่นาทีเหลือหนึ่งนาที เหลืออีกกี่นาทีก็ตามไม่ทันแล้วจังหวะนี้ บุกขึ้นมาใหม่
Drifting into a useful position here.
บอลมัด ฟิลิงฟิลิปเป็นว่าผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบ เก้าสิบ นาทีครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายครับให้กับบอร์นมัธไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อเจ็ดครับนี่แฮตทริกครับ มาคัสทาวเวอร์เนียก็ ผิดพลาดหากผิดพลาดกันได้ขออภัยมาณที่นี้ครับชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube เม้งเล่นเกมไว้พบกันโอกาสหน้าครับสำหรับการจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ วันนี้สวัสดีครับ